ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ เก้าร้อยสิบสี่ ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถมากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบทสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกาย สุขใจและปลอดภัยกันอยู่ ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในทสวัตถุกะสัมมาทิฏฐิสิบประการ อยู่ในข้อสี่กันอยู่นะคะ คือการทำดีและทำชั่ว มีการได้รับผลทั้งทางตรงและทางอ้อม ก็มาร่วมกันศึกษาที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปออปยุตโต พระองค์นั้นได้วรรณนาเอาไว้รวบรวมพระธรรมคำสอนจากในหลักกรรมสำหรับคนสมัยใหม่ อยู่ในช่วงของกฎแห่งกรรม ในฐานะเป็นเพียงอย่างหนึ่งในนิยามห้า เมื่อเราเข้าใจแง่ต่างๆในเบื้องต้นเกี่ยวกับกรรมแล้ว ก็ควรเข้าใจต่อไปด้วยว่า กรรมนี้เราถือว่าเป็นกฎอย่างหนึ่ง เรามักจะเรียกว่ากฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมนี้ศัพท์ทางวิชาการแท้ๆ ท่านเรียกว่ากรรมนิยาม ซึ่งก็แปลตรงๆว่ากฎแห่งกรรมเป็นกฎเกณฑ์แห่งเหตุและผลอย่างหนึ่ง แต่ในทางพระพุทธศาสนาท่านบอกว่ากฎเกณฑ์แห่งเหตุและผลนี้มิใช่มีเฉพาะกรรมนิยามอย่างเดียว กฎอย่างนี้มีหลายกฎ ท่านประมวลไว้ว่ามีกฎห้ากฎด้วยกัน เรียกว่านิยามห้าหรือกฎห้ามีอะไรบ้าง จะยกให้กรรมนิยามเป็นข้อที่หนึ่งก็ได้ ดังนี้ หนึ่ง กรรมนิยาม กฎแห่งกรรม ได้แก่กฎเกณฑ์แห่งเหตุและผลเกี่ยวกับการกระทำของมนุษย์ เช่นที่ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว สอง จิตตนิยาม กฎเกณฑ์เกี่ยวกับการทำงานของจิต เช่น เมื่อจิตอย่างนี้เกิดขึ้น จะมีเจตสิกอะไรประกอบได้บ้าง ถ้าเจตสิกอันนี้เกิดขึ้น จะมีเจตสิกไหนเกิดร่วมได้ อันไหนร่วมไม่ได้ เมื่อจิตจะขึ้นสู่วิถีออกรับอารมณ์ มันจะดำเนินไปอย่างไร ก่อนออกจากภวังค์ก็มีภวังค์จรณะ ในวงเล็บคือภวังค์ไหว แล้วจึงถึงภวังคุปัจเฉทะ ในวงเล็บตัดภวังค์ จากนั้นมีอะไรต่อไปอีก จนถึงชวนะจิต แล้วกลับตกภวังค์อย่างเดิมอีก อย่างนี้เรียกว่ากฎแห่งการทำงานของจิต คือจิตตนิยาม สังเกตใช่ไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นปรมัตถธรรมนะคะ ที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ แล้วถ้าเราไม่ศึกษาเรียนรู้ เราจะเข้าใจความจริงไม่ได้ จะมีความสับสน ระหว่างจิตเจตสิก และระหว่างกรรมและผลของกรรม ระหว่างรูปธรรมและนามธรรม ซึ่งไม่สามารถที่จะหยั่งถึงความจริง และนั้นก็ไม่สามารถที่จะออกจากวัฏทุกข์ได้เลยค่ะ ด้วยเหตุนี้การศึกษาจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทะจึงจะบริบูรณ์ได้ ไม่เช่นนั้นนะคะ ก็ไม่สามารถจะถึงความประเสริฐได้ ดังที่เราได้ยินบ่อยๆ ปริยัติอาพาธ ปฏิบัติอาเพศ ปฏิเวทอาภัพนะคะ เราจะเป็นคนอาภัพ หรือเราจะเป็นผู้พ้นจากความอาภัพคะ ข้อสาม พีชานิยาม กฎเกี่ยวกับพืชพันธุ์ เช่น ปลูกมะม่วงก็เกิดเป็นมะม่วง ปลูกมะนาวก็เกิดเป็นต้นมะนาว ปลูกเมล็ดพืชอะไรก็ออกผล ออกต้นเป็นพืชชนิดนั้น อย่างนี้เรียกว่าพีชานิยาม ซึ่งตัวอย่างอื่นๆอีกมากมายนะคะ ในการที่พืชแต่ละชนิดมีลักษณะเฉพาะของตน เช่นไมยราบมีการวนแบบไหน เหล่านี้เป็นลักษณะของพีชานิยามทั้งสิ้นนะคะ ข้อสี่ อุตุนิยาม กฎเกณฑ์เกี่ยวกับอุตุ อุตุคือเรื่องของอุณหภูมิ สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ กฎเกณฑ์เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศ พูดอย่างชาวบ้านก็เช่น อากาศร้อนชื้น เราก็เหงื่อออก อากาศเย็นลง เย็นมากๆเข้า น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง หรือถ้าร้อนมากขึ้น น้ำก็กลายเป็นไอ นี้เรียกว่าอุตุนิยาม ซึ่งในชีวิตประจำวันเราก็เห็นอยู่นะคะ แต่ให้รู้ว่านี้คือธรรมะนะคะ ที่เป็นไปอย่างนั้น เพราะเมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เช่น อากาศร้อนชื้น เราก็เหงื่อออก ก็มีเหตุมีปัจจัยมาก่อน ใช่ไหมคะ ในการเกิดเหงื่อของเรา จึงเป็นเรื่องของธรรมะทั้งสิ้นนะคะ อาศัยเหตุปัจจัยทำให้เกิดขึ้น ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม หรือเฉพาะรูปที่เกิดจากอุตุ ก็มีเหตุปัจจัยทำให้มันเป็นไปอย่างนั้นค่ะ ข้อห้า ธรรมานิยาม กฎแห่งธรรมะ คือความเป็นเหตุเป็นผลกันของสิ่งทั้งหลาย หรือความเป็นไปตามธรรมดาแห่งเหตุปัจจัย เช่น คนเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นต้น ตกลงว่ากฎนี้มีตั้งห้ากฎ กรรมนิยามเป็นเพียงกฎหนึ่งในห้ากฎนั้น การที่เราจะวิเคราะห์พิจารณาสิ่งทั้งหลาย จึงอย่าไปยึดถือว่าทุกอย่างต้องเป็นเรื่องของกรรมทั้งนั้น มิฉะนั้นจะกลายเป็นทัศนะที่ผิดพลาด เพราะพระพุทธศาสนาสอนไว้แล้วว่ากฎธรรมชาติมีห้าอย่าง หรือนิยามห้ากรรมนิยามเป็นเพียงกฎหนึ่ง เมื่ออะไรเกิดขึ้นอย่าไปบอกว่าเป็นเพราะกรรมเสมอไป ถ้าบอกอย่างนั้นจะผิด ยกตัวอย่างเช่น นายกเหงื่อออก ถามว่านายกเหงื่อออกเพราะอะไร ถ้าเป็นเพราะอากาศร้อน ลองพิจารณาวินิจฉัยว่าอยู่ในนิยามไหน ถ้าว่าอะไรอะไรก็เป็นเพราะกรรม ถ้าอย่างนั้นนายกเหงื่อออกก็เพราะกรรมสิ ลองบอกสิว่าเป็นกรรมอะไรของนายก ที่ต้องเหงื่อออก ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก นายก เหงื่อออก เพราะอากาศร้อน นี้เรียกว่าอุตุนิยาม แต่ไม่แน่เสมอไป บางทีนายกเหงื่อออกไม่ใช่เพราะร้อนก็มี เช่นนายกไปทำความผิดไว้ พอเข้าที่ประชุม เขาเกิดสอบสวนหาตัวผู้กระทำผิด นายกมีความหวาดกลัวมาก ก็อาจจะกลัวจนเหงื่อออก ในกรณีอย่างนี้ นายกเหงื่อออกเพราะอะไร ตรงนี้ตอบได้ว่าเพราะกรรม นี้คือกรรมนิยาม และจิตที่หวาดกลัวนั้นเนี่ยทำให้เหงื่อออกได้นะคะ ก็จิตตนิยามเป็นปัจจัย แต่เพราะมีกรรมชั่วเป็นเหตุ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น แม้แต่เป็นปรากฏการณ์อย่างเดียวกัน บางทีก็เกิดจากเหตุคนละอย่าง เราจะต้องเอานิยามห้ามาวัดวิเคราะห์ว่ามันเกิดจากอะไร อย่างที่ยกตัวอย่างมาแล้วว่าเหงื่อออกอาจจะเป็นเพราะเขารู้ตัวว่าได้ทำผิดไว้ ตอนนี้หวาดกลัวว่าจะถูกจับได้จึงเหงื่อออก ถ้าอย่างนี้เป็นกรรมนิยาม แต่ถ้าอยู่ดีๆเขาไม่ได้ทำอะไร อากาศมันร้อนหรือไปออกกำลังมากๆ ใครๆก็เหงื่อออกได้เป็นธรรมดา นี้เป็นอุตุนิยาม อีกอย่างหนึ่ง ถ้าน้ำตาไหลเป็นเพราะอะไร เป็นนิยามอะไร ต้องวินิจฉัยจับนิยามให้ได้ ในเวลาตัดสินเรื่องกรรม ถ้าเข้าใจเรื่องนิยามห้า จะช่วยในการอธิบายเรื่องกรรมได้มาก คนเสียใจร้องไห้ก็น้ำตาไหล แต่ดีใจก็น้ำตาไหลได้เหมือนกัน อันหนึ่งเป็นจิตตนิยาม เป็นไปตามการทำงานของจิต จิตที่มีความปลาบปลื้มดีใจ หรือเสียใจก็ทำให้น้ำตาไหล แต่อาจจะบวกกับเหตุผลที่มาจากกรรมนิยาม เช่น เสียใจในความผิดที่ได้กระทำไว้ แต่ก็ไม่แน่เสมอไป บางทีเราไม่ได้ดีใจ หรือเสียใจสักหน่อย แต่เราไปถูกควันไฟรมเข้าก็น้ำตาไหล แล้วอันนี้เป็นนิยามอะไรก็เป็นอุตุนิยาม ฉะนั้นการวินิจฉัยสิ่งต่างๆ อย่าไปลงโทษกรรมเสียทั้งหมด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าใครก็ตามที่ยึดถือว่าอะไรอะไรทุกอย่างล้วนเป็นผลเกิดจากกรรมทั้งสิ้นนั้น เป็นคนที่ถือผิด เช่น ในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ พระองค์ก็ตรัสไว้ว่า มีพุทธพจน์ในสรายตนวรรคสังยุตตนิกาย พระสุตตันตปิฎก พระไตรปิฎกเล่ม สิบแปด ข้อ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ว่า โรคบางอย่างเกิดจากการบริหารกายไม่สม่ำเสมอก็มี เกิดจากอุตุ คือสภาพแวดล้อมแปรปรวนเป็นสมุฏฐานก็มี เกิดจากเสมหะเป็นสมุฏฐานก็มี เกิดจากดีเป็นสมุฏฐานก็มี เกิดจากสมุฏฐานต่างๆประกอบกันก็มี เกิดจากกรรมก็มี แปลว่าโรคบางอย่างเกิดจากกรรม แต่หลายอย่างเกิดจากอุตุนิยามบ้าง เกิดจากความแปรปรวนของร่างกายบ้าง เกิดจากการบริหารร่างกายไม่สม่ำเสมอ เช่นพักผ่อนน้อยเกินไป ออกกำลังมากเกินไป เป็นต้นบ้าง กรรมเป็นเพียงเหตุหนึ่งเท่านั้น จะโทษกรรมไปทุกอย่างไม่ได้ การวินิจฉัยเหล่านี้นะคะ เราต้องมีความรู้ เช่นอุตุ เราก็ต้องรู้ว่าคืออะไร คืออุณหภูมิ หรืออย่างจิต เราก็ต้องรู้ว่าจิตประเภทไหนนะคะ ไม่ใช่รู้แค่เพียงว่าจิตจิตนะคะ เป็นนามธรรมอย่างเดียวไม่ได้ จิตที่เป็นโทสะก็ทำให้น้ำตาไหลได้ จิตที่เป็นโลภะ เช่นได้ลาภอย่างมาก ในเวลาที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัว ก็อาจจะทำให้น้ำตาไหลได้จากโลภะที่มีกำลังค่ะ สิ่งเหล่านี้จึงต้องเป็นเรื่องของผู้ที่ศึกษาปริยัติมาเป็นอย่างดี จึงจะเข้าใจในมุมของการที่จะคิดถูกรู้ถูก มีสัมมาทิฏฐินั่นเองนะคะ ในบางที่ก็อาจจะบอกว่าโรคก็เกิดจากกรรม จิต อุตุ หรืออาหารนี้ก็คือประมวลรวม ด้วยสี่สมุฏฐาน แต่เมื่อแยกกระจายออกมาจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สามารถเข้าถึงการดูแลรักษาได้โดยง่ายค่ะ ยกตัวอย่างคนเป็นแผลในกระเพาะอาหาร บางทีเป็นเพราะฉันยาแก้ไข้แก้ปวด เช่นแอสไพริน ในเวลาท้องว่าง พวกยาแก้ไข้แก้ปวดเหล่านี้เป็นกรด บางทีมันก็กัดกระเพาะทะลุ อาจจะทำให้ถึงกับมรณภาพไปเลย ยาแก้ไข้แก้ปวดบางอย่าง มีอันตรายมาก เขาจึงห้ามฉันเวลาท้องว่าง ต้องให้มีอะไรในท้องจึงฉันได้ บางคนเลือดไหลในกระเพาะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใด ที่แท้เป็นเพราะกินยาแก้ไข้แก้ปวดนี้เอง นี้ก็เป็นเหตุอันหนึ่ง แต่บางคนเป็นแผลในกระเพาะอาหาร เพราะความวิตกกังวล คิดอะไรต่างๆ ไม่สบายใจ กลุ้มใจบ่อยๆ คับเครียดจิตใจอยู่เสมอเป็นประจำ จึงทำให้มีกรดเกิดขึ้นในกระเพาะอาหาร แล้วกรดนี้มันก็กัดกระเพาะของตัวเองเป็นแผล จนกระทั่งเป็นโรคร้ายแรง ถึงกับต้องผ่าตัดกระเพาะทิ้งไปครึ่งหนึ่งก็มี จะเห็นว่าผลอย่างเดียวกัน แต่เกิดจากเหตุคนละอย่าง ที่ฉันแอสไพรินหรือยาแก้ปวดแก้ไข้ แล้วกระเพาะทะลุเป็นอุตุนิยาม แต่ที่คิดวิตกกังวลกลุ้มใจอะไรต่ออะไรแล้ว เกิดแผลในกระเพาะเป็นกรรมนิยาม จิตใจไม่ดีมีอกุศลมาก ก็ทำให้โรคเกิดจากกรรมได้มากมาย อย่างที่เป็นกันมากเวลานี้ คือโรคเครียด ก็โรคกรรม หรือโรคที่เกิดจากกรรมนั่นเอง ในวงเล็บกรรมนิยาม ผสมด้วยจิตตนิยาม แต่อย่างไรก็ตาม เราต้องเอาหลักเรื่องนิยามห้ามาวินิจฉัย อย่าไปลงโทษกรรมทุกอย่าง แล้วบางอย่างก็เกิดจากนิยามต่างๆ หลายนิยามมาประกอบกัน เป็นอันว่าเราควรรู้จักนิยามห้าไว้ เวลาสอนชาวบ้านจะได้ให้พิจารณาเหตุผลโดยรอบคอบ ฉะนั้นก็ต้องจดจำเอาไว้นะคะ นิยามห้ามีอะไรบ้าง กรรมนิยาม จิตตนิยาม พีชานิยาม อุตุนิยาม และธรรมนิยาม นอกเหนือจากนิยามทั้งสี่ข้างบนแล้ว ก็เป็นธรรมนิยามนะคะ ซึ่งเป็นกฎแห่งกรรม คือความเป็นเหตุเป็นผลกันของสิ่งทั้งหลาย หรือความเป็นไปตามธรรมดาแห่งเหตุปัจจัยนะคะ สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหล่านี้เป็นต้น เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา เราจึงต้องศึกษาเป็นอย่างดีนะคะ ไม่อย่างนั้นเราไม่สามารถที่จะรู้ความจริง ความเป็นเหตุเป็นผลได้ถูกต้อง นัวเนียไปหมดนะคะ การศึกษาที่จะพ้นจากทุกข์ได้ ต้องรู้ความเป็นเหตุเป็นปัจจัย นี้เป็นเบื้องต้นเลย หากไม่รู้ตามความเป็นจริงแล้ว จะเข้าใจผิดไปหมดนะคะ รูปเป็นนาม นามเป็นรูปนะคะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย สิ่งที่เกิดจากกรรมก็กลายเป็นเกิดจากจิต สิ่งที่เกิดจากอุตุก็กลายเป็นเกิดจากกรรม สารพัด ไม่สามารถที่จะเข้าถึงความถูกต้องและความจริงได้ จึงต้องทำการศึกษาให้ชัดเจน พิจารณา อย่างน้อยก็เป็นการดูแลตัวเอง ให้เข้าถึงความจริงอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่านิยามนั้นมีถึงห้าอย่าง ไม่ใช่อะไรอะไรก็กรรมอย่างเดียว หากไม่สามารถอธิบายได้เอง ก็อ้างในพระไตรปิฎกโดยให้ไปอ่านหรืออ่านให้เขาฟังนะคะ เพื่อจะได้เข้าใจถูก จะได้ไม่เป็นบาปนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ก็ไม่ต้องอาย พระธรรมคำสอนนั้นละเอียดลุ่มลึกมากมายเหลือเกินนะคะ เราไม่สามารถจะเข้าใจอะไรได้ทั้งหมด แม้พระอรหันต์ท่านก็ยังต้องศึกษาเพื่อเป็นภัณฑาคาริก เพราะอะไรก็ท่านตรัสรู้โดยนัยยะแทงตลอดอริยสัจสี่ส่วนหนึ่ง แล้วส่วนที่เหลือที่จะดำรงไว้ ซึ่งพระธรรมคำสอนท่านก็ต้องมาศึกษาเพิ่มเติม แล้วเราคือใคร จะรู้ไปหมดได้อย่างไรเราก็ต้องศึกษาหากไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ก็ให้เขาไปอ่านในสิ่งที่ควรอ่านให้ถูกต้องถูกตรงในพระไตรปิฎกอรรถกถาหรือฎีกานะคะ เข้าใจหลักกรรมโดยแยกจากลัทธิที่ผิดทั้งสาม กอไก่สามลัทธิเดียรถีมิใช่พุทธะ แง่ต่อไปคือจะต้องแยกหลักกรรมออกจากลัทธิผิดๆที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เรียกว่าติฏฐายตนะสามติฏฐายตนะแปลว่าประชุมแห่งลัทธิลัทธิเดียรถีมีสามลัทธิลัทธิที่หนึ่งถือว่าบุคคลจะได้สุขก็ดีจะได้ทุกข์ก็ดีมิใช่สุขมิใช่ทุกข์ก็ดีล้วนเป็นเพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนทั้งสิ้น ในวงเล็บฟังให้ดีระวังนะจะสับสนกับพระพุทธศาสนาลัทธินี้เรียกว่าบุพเพกตวาท ลัทธิที่สองบอกว่าบุคคลจะได้สุขก็ดีจะได้ทุกข์ก็ดีได้ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ดีล้วนเป็นเพราะเทพผู้ยิ่งใหญ่บันดาลให้ทั้งสิ้นคือพระผู้เป็นเจ้าบันดาลให้เป็นลัทธินี้เรียกว่า อิศวรนิรมิตวาทะหรืออิสระนิมมานะเหตุวาทะ ลัทธินี้พอแยกง่ายหน่อยใช่ไหมคะ ถ้าคิดว่ามีผู้นั้นผู้นี้บันดาลให้ผลต่างๆทั้งดีทั้งชั่วเกิดขึ้นเพราะไม่เข้าใจความเป็นเหตุเป็นปัจจัยแต่คิดว่ามีผู้บันดาลส่วนใหญ่ถ้าเป็นเช่นนี้มักจะมุ่งในการสวดอ้อนวอนนะคะให้บุคคลที่ตนเองนับถือบันดาลโชคลาภต่างๆซึ่งเราก็พอจะแยกได้หน่อยหนึ่งนะคะลัทธิที่สามถือว่าบุคคลจะได้สุขก็ดีจะได้ทุกข์ก็ดีได้ไม่สุขได้ไม่ทุกข์ก็ดีล้วนแต่เป็นเรื่องบังเอิญเป็นไปเองลอยๆแล้วแต่โชคชะตาไม่มีเหตุปัจจัยลัทธินี้เรียกว่าอเหตุกะวาทะ หลักเหล่านี้มีมาในพระคัมภีร์ทั้งนั้นติฏฐายตนะทั้งสามท่านกล่าวไว้ทั้งในพระสูตรและในอภิธรรม ในพระอภิธรรมท่านเน้นไว้ในคัมภีร์วิภังค์พระไตรปิฎกเล่มสามสิบห้าข้อเก้าร้อยสี่สิบแต่ในพระสูตรก็มีในอังคุตตรนิกายติกกนิบาตพระไตรปิฎกเล่มยี่สิบข้อห้าร้อยหนึ่งแต่เรามักไม่เอามาพูดกัน ส่วนนิยามห้าอยู่ในคัมภีร์ฝ่ายอภิธรรม ซึ่งอธิบายถึงเรื่องกฎเกณฑ์แห่งความเป็นไปตามเหตุปัจจัย นิยามห้านั้นสำหรับเอาไว้พิจารณาความเป็นเหตุปัจจัยให้รอบคอบ อย่าไปเอาอะไรเข้ากรรมหมด ส่วนติฏฐายตนะ หรือประชุมลัทธิสามพวก ก็ผิดหลักพระพุทธศาสนา ได้แก่ หนึ่ง บุพเพกตวาทะ ถือว่าอะไรอะไรก็เป็นเพราะกรรมที่ทำไว้ปางก่อน สอง อิสวนนิรมิตวาทะ ถือว่าจะเป็นอะไรอะไรก็เพราะเทพผู้ยิ่งใหญ่บันดาล หรือพระผู้เป็นเจ้าบันดาล สาม อเหตุกะวาทะ ถือว่าสิ่งทั้งหลายอะไรจะเกิดขึ้น ไม่มีเหตุปัจจัย แล้วแต่จะบังเอิญเป็นไป คือลัทธิโชคชะตา เป็นอย่างไรบ้างคะในสามลัทธินี้ที่แยกออกมาจากพระพุทธศาสนา ยังมีอยู่ในกระแสขันของเราบ้างหรือเปล่า เช่น บังเอิญเหลือเกินที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เหล่านี้มันเป็นไปได้ด้วยความบังเอิญหรือเปล่าคะ ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยแห่งบุญกุศลที่ได้ทำไว้อย่างอลังการ ก็ย่อมไม่มีผลที่จะเกิดขึ้นเช่นนั้นใช่ไหมคะ ฉะนั้นจึงไม่มีความบังเอิญในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น เมื่อเราทำการศึกษาให้เข้าใจว่า กระแสแห่งธรรมะนั้นย่อมเป็นเช่นนั้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆ หรือมีใครบันดาล ดังที่เราสาธยายกันบ่อยใช่ไหมคะ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับไป สิ่งนี้จึงดับไป กระแสแห่งธรรมะเป็นอย่างนี้ละค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบัน ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ